ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับ vlog รถซื้อแกงเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีออเดอร์เข้ามานะครับเป็นสายแปลงหูฟังนะครับก็มี Gmail เข้ามานะครับผมก็ไปส่งให้ปกติเลยมีหนึ่งออเดอร์ด้วยกันนะครับวันนี้ เอาเปิดไม่ได้อีก <laughs> จอดใกล้ไปเมื่อกี้ถอยมาหยอดน้ำมันโซ่นิดนึงนะครับโอเค มันจะใส่ได้ตรงนี้กุญแจบ้านด้วย ใส่เข้าไปโอเค แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็ ไป อันนี้ด้วยกดตังค์ให้แม่ด้วยนะครับก็ อีกหลายที่เลยนะ <laughs> โอเคไปวันนี้ก็ขี่ไกลอีกนิดนึงพอดีหยอดน้ำมันโซ่นิดนึง โซ่มันเสียงดังครับสัปดาห์ที่แล้วก็อิดอิดอิดนั่นคือเสียงโซ่นั่นแหละครับ <laughs> โอเคตอนแรกผมว่าไม่ได้ถ่ายแล้วแต่ตอนนี้ก็ ไม่มีฝนนะก็เออได้ถ่ายเฉย ไป ไปเถอะ ค่อยๆไป ก็ถ้าไม่มีเสียงจีก็ขออภัยด้วยนะครับ เกือบลืมดูขวาเอ้ยเกือบลืมดูซ้ายแล้ว ผมว่าน้ำมันโซ่นี่สะบัดใส่ผมแน่เลย เดี๋ยวก็รู้ครับไปจอดดูเดี๋ยวก็รู้ ข้างหลังมีวัยรุ่นครับ ปล่อยเขาแซงไปเขารีบผมไม่รีบครับวันนี้ผมสบายสบาย ไม่ต้องรีบ <laughs> ขี่ธรรมดาธรรมดาชิวๆครับผม ลืมอะไรหรือเปล่าวะกระเป๋าตังค์น่าจะเอาแล้วนะ เอ่อ โอเค น่าจะไม่ลืม วันนี้แบบสายแมสนี่ผมเอาแบบรัดมาครับ วันก่อนครับถอดหมวกกันน็อกปุ๊บแมสตกพื้นครับผม พื้นดันเป็นแอ่งน้ำอีกโอ้โห โคตรซวยเลยครับ ผมก็เลย เอาตัวใหม่มานะครับแล้วก็ขยับสายมันเข้าไปอีกนิดนึง ด้วยการ รัดฮะรัดปม <laughs> รัดปมให้มันดึงฮะมันดึงข้างหลัง <laughs> รัดปมให้มันดึงข้างหลังฮะมันจะได้แบบเออไม่ตกง่าย อากาศวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะครับพอดีตอนเช้านี่ฝนเพิ่งตกเสร็จนะฮะ แล้วก็จะอาจจะมีฝนอีก ยาวเลยสัปดาห์นี้ นะครับความจริงวันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายแล้วแต่ก็ไม่มีฝนผมก็เลยอ่ะถ่ายก็ถ่ายนะครับ ผมไม่ได้ซื้อเคสกันน้ำมาไว้เนาะก็เออไม่มีเคสกันน้ำ กลัวเปียกครับกลัวพัง <laughs> ไม่อยากเอาลุยครับประกันมันอาจจะหมดแล้วก็ได้กล้องนะ อืม แมสรัดเกินนี่ก็ไม่ค่อยดีนะเหมือนหายใจไม่ค่อยออก แล้วใส่หมวกเต็มใบอีกโอ้ อืมอืมโอเคแสดงว่ายางแข็งอยู่ สัมผัสทุกท้องถนน รอบปลายมันไม่ค่อยไหลแล้วคันนี้นะครับปลายไม่มาแล้วอืม เพิ่งเจอรถไม่กี่คันเอง คันเดียวเมื่อกี้ <laughs> เหงาเลยครับผม เหมือนขี่อยู่คนเดียวครับคุยอยู่คนเดียว <laughs> เออตรงต้นไม้นี่เย็นหน่อยนะ เย็นสบาย ออกซิเจนนะผม ตอนกลางวันต้นไม้จะคายออกซิเจนนะฮะตอนกลางคืนต้นไม้จะคายคาร์บอนไดออกไซด์ <laughs> คาร์บอนไดหรือเปล่าคาร์บอนได อ่ะถึงแล้วคุณผู้ชมไปรษณีย์เดี๋ยวส่งของให้ลูกค้าก่อนนะครับ อุ้ยมีรถมา มีมาอีกคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ ข้ามได้ปะ ได้ โอ้โหวันนี้ไม่มีคนเลยครับน่าจะไวนะฮะ เฮ้ยแมวตกใจแมว โอเค ถึงแล้วเดี๋ยวส่งของให้ลูกค้าก่อนเดี๋ยวดูน้ำมันก่อนโซ่กระเด็นเนาะโอ้โหกระเด็นเนี่ยเหลืออะไรครับอูน้ำมันโซ่กระเด็นโอเคเดี๋ยว เจอกันครับผู้ชมนะครับอ่ะ ใส่ใต้เบาะไปไปครับภารกิจต่อไป อืม อีกสี่โลเปล่าสามโลกว่ามั้ง ไปกดตังค์ให้แม่ก่อนนะครับ พอดีเออพี่สาว ฝากตังค์มาให้แน่ให้แม่นะครับก็แต่ผมยังไม่ได้กดให้แกเลย ฝากมาตั้งแต่วันวันไหนแล้วไม่รู้จำไม่ได้ละสัปดาห์ที่แล้วแล้วล่ะ ไป อืม เออ โอเคไม่มีรถดูรถ ตรงนี้จุดอับฮะจุดอับสายตานิดนึง เฮ้ยเสียงอะไรวะ เหมือนคอท่อมันอันนี้เลยอะ คอท่อมันอันนี้หรือเปล่าวะ อะไรกิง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  ฮีโน่วะหัวลากฮีโน่เอ้ยไม่ใช่หัวลาก สิบล้อ โอ้สวยสวยมีตุ๊กตาด้วยสามตัว สวยมาก ฮีโน่ ผมไม่รู้ว่าอะไรมันดังนะรถเนี่ยเหมือนอะไรเหล็กมันดังไม่รู้ว่าเหล็กอะไร เสียงเหมือน น็อตหลุดหรือเปล่าวะ ไม่ก็พักเท้าหรือเปล่าไม่รู้ มันมีความดังผิดปกติ ท่อก็ฉีกท่อฉีกครับผม เสียงก็ได้ประมาณหนึ่งแหละ ข้ามเลยครับลุงผมเบรกไม่ทันหรอก <laughs> ป้ากับลุงมาทำไมร้านนี้ อ่ะถึงแล้ว ตู้กดตังค์จอตรงไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน เอียด โอเคเดี๋ยวกดตังค์สักครู่ สักครู่สักครู่ พอแล้วคุณผู้ชมไป กลับบ้านกันเถอะ โอ้ใจเย็นใจเย็น โอเค ตู้เกิดเงินก็ไม่ได้รอคิวเยอะนะฮะ รวดเร็วและว่องไว <laughs> เดี๋ยวกลับไปก็แจ้งบิลให้ลูกค้านะครับโอเค สินค้านั้นผมแปะไว้ด้านล่างนะครับใต้คลิปเลยนะฮะ เป็นสายแปลงหูฟัง เป็นสีทองด้วยนะครับก็ลูกค้าสั่งเข้ามาสองเส้นนะในวันนี้นะครับที่สั่งเข้ามาแต่เป็นหนึ่งออเดอร์ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนนะครับ ถ้าไม่มีลูกค้าผมก็ไม่มีตังค์เติมน้ำมันนะครับจ่ายค่าไฟค่าเน็ตโอ้ ยุงนี้ช่วงนี้ก็มีลูกค้าพอช่วยประคองได้อยู่นะครับ พอพอพออยู่ได้ครับผมนะฮะ ก็ ต้องทำใจนะครับโอ้ สถานสถานการณ์ตอนนี้ครับ เออต้องทำใจ เอ๊ะทำไมกระเป๋ามันเบาๆ ไม่จะบอกว่าทำกระเป๋าตังตกนะ ไม่มั้ง ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้จำได้ <laughs> หรือว่าผมกินข้าวมาเยอะครับกระเป๋ามันก็เลยเบา <laughs> โอ้ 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 พี่แกมีถังน้ำด้วยครับ เท่มากพกถังน้ำด้วย อืมวันนี้ก็ยังมีแสงแดด ให้แผดเผาเหมือนเดิม <laughs> ตากดักตากแดดจนดำนะครับดู ดำเฉพาะตรงนี้ครับแต่ข้างในแบบสะอาดครับผมไม่ดำ <laughs> โอ้ยโอ้ย คันนี้มาแรง วัตถุไวไฟ รถน้ำมันใช่ปะ น่าจะใช่แหละ ตอนนี้บ่ายโมงห้าสิบเก้านาที ถึงบ้านประมาณบ่ายสองครับผม รู้สึกว่าวันนี้ขี่ไวหรือเปล่าเนี่ย อ๋อขี่ปกติปกติผมขี่ประมาณนี้แหละ นะครับ นี่ยังไม่สุดนะเนี่ยเนี่ยถ้าสุดก็ เนี่ยได้อีก เนี่ย เปิดนิดเดียวเปิดนิดเดียว ไม่อยากเล่นเยอะครับเพราะว่า เปิดสุดไปมันก็ไม่วิ่งแล้วไงคือเออเอาตามที่รถมันพอไปได้แล้วกัน <laughs> กลัวน็อตหลุดครับผมไม่อยากวิ่งไวครับกลัวน็อตหลุด <laughs> รถมันเก่ามากเลยครับสภาพแบบโอ้โห สิบกว่าปีครับผม อยู่กับผมสิบกว่าปีนะครับอยู่กับเจ้าของก่อนหน้านี้อีกก็ไม่รู้ว่ากี่ปี <laughs> ควันขายเศษเหล็กได้แล้วนะคันนี้ <laughs> แต่ก็ขี่ครับยังขี่ได้ครับผมชอบขี่คันนี้แหละ มันตอบสนองดีนะครับ รอบต้นมันจัดดีนะครับแต่รอบปลายมันไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่ได้เรื่องแล้ว รอบปลายไม่ได้เรื่องแล้ว ต้นมันยังฟดฟาดอยู่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เหรอขอแซงหน่อยนะครับ แอบแอบ โอเค พยายามจะไม่เปิดคันเร่งเยอะครับเดี๋ยวคนที่ถูกแซงเขาจะตกใจนะครับจริงๆนะ เคยโดนแซงนะครับโดนแซงแบบรถที่แบบไม่มีเสียงท่อยังตกใจ <laughs> เสียงลมตีเสื้อนี่ดังมากครับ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  โอ้ใจเย็นใจเย็น โอเค เดี๋ยวผมแวะร้านขายชำตรงนี้ก่อนเฮ้ยเปิดหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ได้ดู นะครับพอดีแม่ฝากซื้ออะไรนะที่ปะหม้อไม่รู้มีหรือเปล่าปะตูดหม้อ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้าอ้าว ร้านไม่เปิดเฮ้ยวันนี้ เฮ้ยร้านไม่เปิดว่ะ ร้านตรงนู้นก็ไม่เปิดเออโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปเอ่อคลิป เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วกันครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยถึงบ้านละนะฮะ เออร้านปิด จบครับผม <laughs> นะครับเดี๋ยวไปแจ้งบิลลูกค้าก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไม่ว่าจะเป็น ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ